ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมผ่านช่องทางของ InfoQuestNews นะครับ วันนี้ผมชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับ จะชวนคุณผู้ชมมาไขข้อข้องใจนะครับ ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยบ้านเราที่ดูเหมือนว่าประเดิมสัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุด ซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบเกือบ หนึ่ง ปีเลยนะครับ คุณผู้ชม ท่ามกลางความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ดูเหมือนว่าจะกลับมาระบาดในรอบสองนะฮะซึ่งก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านคงสงสัยเหมือนผมนะครับ ว่าการฟื้นตัวของตลาดหุ้นไทยในรอบนี้เนี่ยมาจากตัวแปรอะไรมาจากปัจจัยอะไรในการขับเคลื่อนบ้างนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาหาคำตอบนะครับกับพี่ทอมนะครับ คุณไพบูลย์ นลินทรางกูรนะครับ ประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับ แล้วก็อีกหมวกหนึ่งท่านก็ยังเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ด้วยครับ สวัสดีครับพี่ทอมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับพี่ทอมสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
ครับเช่นกันครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับพี่ทอมเปิดปีใหม่มานี่ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นบ้านเรานี่จะไม่กลัวโควิดเลยนะครับพี่ทอม
มันจะเป็นเหมือนกันทั่วโลกนะครับเพราะว่า
เออ ครับ
เนี่ย คือนักลงทุนเนี่ยโดน โดนเขาเรียกว่าอะไร พลาดไปรอบนึงนะคือเป็นช่วงช่วงช่วงที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆนะครับเราจำกันได้มีนาเมษาปีที่แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
ที่ดัชนีตลาดหุ้นเราลงวันละร้อยจุดก็มีนะครับที่ต้องใช้ circuit breaker กันหลายรอบ แล้วก็ลงไปถึงต่ำต่ำกว่าพันจุดนะฮะแล้วมันก็มันก็ปรับขึ้นมา รอบนี้เนี่ยแน่นอนทุกคนก็คงกลัวว่าจะเหมือนรอบที่แล้วนะครับขายไปเสร็จแล้วดัชนีมันก็ขึ้น
อืม
นี่ถามว่าทำไมดัชนีมันถึงขึ้น
ครับ
ก็เพราะว่าไอ้วิกฤตที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันวิกฤตที่ทุกคนก็รู้ว่ามันชั่วคราว นะครับแต่ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้รู้เท่าตอนนี้ว่ามันจะชั่วคราวนานแค่ไหน
อืม
แต่ทุกคนเชื่อว่าพอมีวัคซีนออกมานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยปัญหามันจะถูก กำจัดไปได้ระดับหนึ่ง แล้วตอนนี้พอมาปีนี้รอบนี้เนี่ยก็โชคดีที่วัคซีนมันมันมีแล้วแล้วมันใช้กันแล้วด้วยนะครับมีการฉีดกันเรียบร้อยแล้วด้วย ก็เลยทำให้คนกังวลน้อยลงนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะคือหุ้นมันเป็นอะไรที่มองอนาคตด้วย
อืม
คนก็ไม่อยากที่จะ
ครับ
ใช้ ข้อมูลปัจจุบัน เพื่อที่จะไปขายของทิ้งทั้งที่รู้อนาคตเนี่ยพอวัคซีนมาทุกอย่างมันก็จะกลับไป ยังไม่ปกติเดิมนะครับแต่ว่าก็จะกลับไปที่ที่มันดีกว่านี้
อ่า ครับ
ผมคิดว่านี่ก็เป็นสาเหตุหลักนะครับวันนี้ถ้าดูแล้วเนี่ยทุกคนมีความเชื่อมั่น ว่าเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทย
อืม
ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวเพราะว่าวัคซีนมาแล้วแล้วก็เชื่อว่าโควิดไม่ใช่เรื่องใหม่ละมันหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็หลายๆรัฐบาล ก็เข้าใจวิธีที่จะดูแลปัญหา ครับอย่างรอบนี้พอเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จัดการทันทีนะครับแล้วก็มีมาตรการหนึ่งสองสามมาเลยไม่ต้องลองผิดลองถูกก็เคยทำกันมาแล้ว
ครับ
นะครับอาจจะเริ่มด้วย soft lockdown ถ้าไม่ work ก็เป็น hard lockdown แต่ก็โชคดี soft lockdown ถ้าถ้าตัวเลขที่เราเริ่มเห็นเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันค่อยๆลดลงอย่างวันนี้เหลือสองร้อยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่ที่ดีนะครับ ไอ้เนี่ยหลายๆอย่างมันพอมันประกอบกันแล้วเนี่ยทุกคนก็เลย เลือกที่จะมองไปข้างหน้ามากกว่าจะมองกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ
ครับ ส่วนหนึ่งมันเกิดจากสภาพคล่องที่มันเยอะด้วยไหมครับพี่ทอมที่มันไหลกลับเข้ามาเนี่ย
อันนั้นก็ด้วยคือ ดอกเบี้ยสภาพคล่องเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกโฉลกกับตลาดหุ้นที่สุดนะคือถ้าเราดูมาเนี่ยไม่ว่าจะกี่รอบนะครับถ้ารอบไหนเนี่ยถ้ามีการลดดอกเบี้ยทั่วโลกนะครับเราก็อัดสภาพคล่องแบบนี้เนี่ยเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อตอน
อืม ครับ
subprime crisis นะฮะเมื่อปี สองพันแปด สองพันเก้า ที่เกิดที่เรียกว่า hamburger crisis ที่อเมริกา แล้วเฟดก็ ใช้นโยบายที่ณวันนั้นเรียกว่า unconventional คือนโยบายที่ไม่ปกติที่เขาทำกันนะครับคือฉีดเงิน คิว อี เข้าไปที่เราทราบกัน ฉีดมาสามรอบ ก็เราก็เห็นแล้วนะว่าหุ้นเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น
ครับ
ลดดอกเบี้ยเท่ากับตอนนี้เลยเหลือ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยก็เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เห็นอีกปี สิบสาม ถ้าจำกันได้นะปี สิบสาม เป็นปีที่ เฟดเริ่มพูดครั้งแรกว่าจะ taper ตัว คิว อี taper คือจะเริ่มลดระดับ
จะลดครับ
การฉีดสภาพคล่องโอ้โห ตลาดหุ้นโกลาหลทั่วโลกนะครับเงินไหลออกจากเงินมาเก็ตหมดเลย
อาใช่ๆ ครับ
อันนั้นเป็นรอบใหญ่ๆเลยที่ตลาดหุ้นตกครับช่วงนั้นถ้าจำกันได้เนี่ยหุ้นเราก็วิ่งไป หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ
อืม ๆ
แล้วก็พอเจอ
ใช่
taper ปุ๊บก็ร่วงไปเหลือ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะฮะ
ๆ ครับ
แล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมาใหม่ แล้วจะร่วงหนักๆอีกรอบหนึ่งก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับก็จะมี
อืม
สิบสาม รอบหนึ่ง สิบแปด รอบหนึ่ง สิบแปด รอบนั้นก็คือทั่วโลกเหมือนกัน
ครับ
เฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ยจริงจังแล้วตอนนั้นก็มองกันแล้วว่าโอ้โหจะขึ้นไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ taper คิว อี มาตลอดทางช่วงนั้นคนก็เลยเริ่มกลัวนะครับก็ไหลออกอีกรอบนึงมาในปีนี้เนี่ยแน่นอนเฟดใช้วิชาเดิมเลยตำราเดิมเล่มเดิมเลยนะครับ จัดการกับปัญหาโควิดก็คืออัดฉีดสภาพคล่อง คิว อี แต่รอบนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันเคยเห็นมาแล้วมันเคยทำได้สำเร็จแล้ว รอบนี้เลยไม่ใช้เวลาหนึ่ง สอง สามนะไม่ต้อง คิว อี หนึ่ง สอง สาม คิว อี หนึ่ง สอง สาม บวกกันทีเดียวเลยนะฮะซัดตุ้มเข้ามาเนี่ย เงินที่สมัยแรกๆสมัย สองพันแปด ที่เคยใช้กันใช้เวลา สามสี่ ปีในการอัดฉีดสภาพคล่องขึ้นมาระดับสองล้านกว่าล้านเหรียญเนี่ยนะครับรอบนี้ใช้เวลาเดือนเดียวนะครับซัดทีเดียวเลยจบเลยนะครับหุ้นก็เลย
รวดเร็วครับ
ก็เลยขึ้นอย่างมโหฬาร
อา
แล้วก็ดอกเบี้ยก็ลงทีเดียวเลยเหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องมองต่อละแล้วโอกาสที่จะเป็น สองพันสิบสาม โอกาสที่จะเป็น สองพันสิบแปด มีมากน้อยแค่ไหนก็คือโอกาสที่เฟดเนี่ย จะ taper คิว อี จะเอาดอกเบี้ยขึ้น ผมก็ยากมากๆเลยเพราะเฟดก็พูดชัดเจนเองเลยนะครับว่าอีกสองปีนู่นนะครับกว่าที่จะ มาคิดกันว่าดอกเบี้ยจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าดูสภาพของเศรษฐกิจทั่วโลก ดูวัคซีนดูอะไรต่างๆที่มันก็เพิ่งจะออกมาโควิดก็ยังยังระบาดกันอยู่นะผมคิดว่าผมแทบไม่มีโอกาสนั้นปีนี้เป็นปีที่
ครับ
ดอกเบี้ยก็ยังต่ำอยู่ สภาพคล่องยังสูงอยู่ วัคซีนมาแล้วนะครับฉะนั้นวัคซีนมาแล้วเนี่ยความหมายของตลาดคือตลาดหุ้นเนี่ย เวลามองปัญหาอะไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะมองว่ามันถึงจุดสูงสุดหรือยังถึงจุดต่ำสุดหรือยัง รอบนี้ก็เหมือนกันนะครับพอวัคซีนมาปุ๊บทุกคนก็เริ่มมีความเชื่อมั่นละ มันจะระบาดก็ระบาดไปเถอะอีกเดือนสองเดือนมันน่าจะพีคแล้วล่ะเพราะว่าพอเริ่มฉีดเริ่มฉีดแล้วเนี่ยมันก็ต้องดีกว่ายังไม่ได้ฉีดนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลขวัคซีนต่างๆอาจจะเริ่มพีค คนก็อันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีทางด้านของตัวตัวเชื้อเชื้อโรคถึงแม้ยังไม่ต้องลงคือตลาดหุ้นเรามองไป แต่ไอ้ดอกเบี้ยที่คุณโซ่พูดถึงเนี่ยดอกเบี้ยกับสภาพคล่องมีความสำคัญมากแล้วทุกคนในตลาดทุนเนี่ยผมคิดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นนะฮะว่า ปีนี้เป็นปีที่ดอกเบี้ยคงยากที่จะขึ้นทั่วโลกเป็นปีที่สภาพคล่องคงยากที่จะหายไปทั่วโลก
ครับ
ก็เลยยังเป็นปีที่ทุกคนยังมั่นใจในการลงทุนในหุ้นอยู่
ครับผมครับผมอย่างนี้พี่ทอมมองว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันจะยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนและเงินที่เข้ามาเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหนครับพี่ทอมในการไหลเข้าไหลออกเนี่ย
ผมว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะโชคดีอย่างมันไหลออกไปเยอะมากเลยนะครับ
อืม อ่าครับ
คุณโซ่ตามมาเนี่ยก็จะเห็น หกปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะไหลออกไปประมาณสักเกือบหนึ่งล้านล้านบาทแล้วนะฮะเงินต่างชาติ
โอ้โหครับ
เซลนะ เอาแค่สามปีนี้ก็ออกไปหกแสนล้านบาท
อืม
ฉะนั้นก็เป็นการออกไปเยอะปีที่แล้วปีเดียวก็สามแสนในช่วงก่อนสองเดือนสุดท้ายนะฮะ
ครับ
ช่วงสิบเดือนแรกโอ้โหออกไปสามแสนล้านแล้วเพิ่งจะกลับคืนมาประมาณสักสามหมื่นสี่หมื่นล้านในช่วงสองเดือนสุดท้าย
ครับ
ที่ คุณไบเดนชนะการเลือกตั้งนะครับก็เริ่มเริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้นมีวัคซีนที่ประกาศออกมาว่า ประสิทธิภาพดีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยโอกาส โอกาสที่ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะก็น่าที่จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
ครับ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 งี้พี่ทอมถามชวนคุยแล้วกันในมุมมองความเชื่อมั่นแล้วกันพี่ทอมว่าอย่างตอนนี้เองเนี่ยวิกฤตโควิดในบ้านเราเนี่ยดูเหมือนว่าคนก็ การระบาดมันก็ยังมีอยู่ครับพี่ทอมในมุมของผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยพี่ทอมคิดว่ามันจะส่งผลอย่างไรในอนาคตไหมฮะว่าแบบ ผลเศรษฐกิจมันจะตามมากระทบในในช่วงถัดไปอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ของเราจะใช้เวลามากกว่า เศรษฐกิจโลกนะครับอย่างปีนี้ง่ายๆเลยปีนี้ เศรษฐกิจโลก ไอ เอ็ม เอฟ นะก็มีการวิเคราะห์ว่าน่าจะโตได้ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยมักจะโตกว่าเศรษฐกิจโลกนะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกจะรวมพวกประเทศพัฒนาแล้วซึ่งเขาก็มีฐานที่สูงแล้วล่ะเขาโตได้ไม่มาก
อ่า ครับ
แต่ปีนี้ก็จะเป็นปีที่ที่ไม่ปกติที่ปีที่แล้วเราก็ตกหนักกว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้ก็จะจะขึ้นน้อยกว่าเศรษฐกิจโลกเพราะเราพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะนะฮะ
อืม ครับครับ
การท่องเที่ยวเราเนี่ยแน่นอน ที่ผ่านมาเราก็ภูมิใจนะเราเป็นหนึ่งในสิบประเทศหลักที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบที่จะมานะครับ
ครับ
แต่พอตอนนี้เขามาไม่ได้เราก็เป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ที่จะมีเศรษฐกิจที่ฟื้นช้าที่สุดนะครับเราพึ่งพาการท่องเที่ยวสูง ในแง่ของ จี ดี พี เนี่ยถ้ารวมท่องเที่ยวทั้งหมดมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาแค่ต่างชาติก็สัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
ครับ
ก็เหมือน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี้มันหายไป กว่าจะกลับมาก็คงใช้เวลาใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ จะเป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจไทยนะครับเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจโลกเพราะของเราปีนี้อย่างเก่งก็โตได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์
เออ
สี่เปอร์เซ็นต์
ครับครับ
แล้วก็อยู่ที่อยู่การระบาดรอบนี้ด้วยนะครับว่ามันจะ นานแค่ไหน คำว่านานนี่หมายถึงว่ามันก็อาจจะถูกล็อกดาวน์คือกิจกรรมต่างๆก็จะมันก็จะหยุดชะงักไปแต่ ถ้าดูจากอดีตที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมตลาดหุ้นก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
เพราะปีที่แล้วถ้าจำได้ถ้าคุณโจ้จำได้พอเรา เลิกล็อกดาวน์นะเมื่อเดือนห้าเดือนหกก่อน
อ่าใช่
พอค่อยๆผ่อนแล้วออกไปโอ้โห
โอ้
เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษก็คือ
ทุก
pent up demand นะ
ทุกอย่างพุ่งหมดเลย
คือ ความต้องการที่มันค้างอยู่เนี่ยที่มันถูกหยุดชั่วคราวไปก็ออกไปจับจ่ายใช้สอยไปกินข้าวไปอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ครับ อืม ใช่ใช่
เพราะว่ากำลังซื้อยังมีอยู่อย่าลืมนะว่าว่า คนปีนี้เนี่ย พอไม่ได้ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เหลือเงินนะฮะแน่นอนคนส่วนหนึ่ง ก็ก็ ตกงานนะก็มีอยู่แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังมีงานทำอยู่ถ้าดูตัวเลขการตกงานเนี่ย ก็เป็นหลักแสนอยู่นะฮะที่ที่ที่เปิดเผยออกมา อาจจะมีคนที่ ยังมีงานทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปทำงานเป็นเวลาตรงนั้นก็เป็นหลักล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดที่ตกงานจริงๆก็ประมาณหลักแสนฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็ยังมีเงินเก็บมีอะไรอยู่นะครับ แล้วปีนี้ไม่ได้ท่องเที่ยวเลยเงินที่เคยเอาไปใช้ต่างประเทศกันนะคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นไปยุโรปไปอเมริกาไปไม่ได้แล้วนะ
<chuckles> อ่าใช่
ก็ใช้ในประเทศฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยมองว่าโควิดรอบนี้เนี่ย ก็ก็ ยังยังไม่ได้น่ากลัวในแง่ของ ตลาดหุ้นนะครับแล้วถ้าดูทั่วโลกเนี่ยอย่างเกาหลีผมเคยยกผมชอบยกตัวอย่างเกาหลีเกาหลีเนี่ย
อืม
ช่วงนี้ระบาดรอบที่สามอย่างที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็แล้วก็น่ากลัวพอสมควรน่ากลัวกว่าเราอีกนะครับเป็นพันคนแล้วก็
อ่าใช่ใช่
คงจะต้องมีมาตรการอะไรออกมาตลาดหุ้นปีที่แล้วเขาดีที่สุดในโลกนะฮะ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเทียบตลาด emerging market กับ developed market สองอย่างรวมกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไตรมาสสี่อย่างเดียวเนี่ยขึ้นไปตั้งยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ก็ยังขึ้นต่อก็อันนี้ก็แสดงถึง ความมั่นใจของนักลงทุนทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ของเรานะที่มีต่อ เศรษฐกิจว่าจะสามารถผ่านไอ้วิกฤตโควิดไปได้
ครับผมอย่างนี้พี่ทอมมองว่าเอ่อไส้ในของเศรษฐกิจไทยในปีนี้เนี่ยมันจะถูกขับเคลื่อนด้วยการบริโภคในประเทศซะเป็นหลักใช่ไหมครับพี่ทอม
มันก็จะต้องมาจากรัฐบาลด้วยรัฐบาลต้องเป็นตัวนำคือทั่วโลกเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้นำอยู่แล้วเพราะถ้าดูจากการ
อ่า ครับ ครับ
ขาดดุลนะครับ ขาดดุลงบประมาณของทุกๆประเทศขาดดุลการคลังเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ดูจากระดับหนี้สินรัฐบาลที่เพิ่มสูงขึ้นมากเนี่ย ดูจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆอันนี้ก็คือรัฐบาลจะต้องเป็นตัวนำเพราะปีนี้เนี่ยเอกชนก็ถึงแม้ยังมีเงินอยู่แต่ก็คงไม่สามารถเป็นผู้นำในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ก็ต้องมาจากรัฐบาลก่อนในช่วงที่เป็นวิกฤต จะเห็นอย่างสหรัฐนะครับก็ผ่านตัวแพ็กเกจกระตุ้นรอบสองออกมา แน่นอนก็เถียงกันเพราะมีเรื่องการเมืองแต่ก็ออกมา เก้าแสนล้านเหรียญก็สูงมาก แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าไบเดนถ้าได้เข้ามาเรียบร้อยดีเนี่ยแล้วตอนนี้เขาได้ทั้งทั้งสามฮะได้ได้ทั้งคุมทั้งวุฒิสภาคุมทั้ง
อ่าใช่
สภา คองเกรสของสสเลยก็คงจะออกมาอีกมาตรการกระตุ้นอีกสักหนึ่งล้านล้านก็มันจะมีอีกมหาศาลและปีนี้เนี่ยของเราก็เช่นเดียวกันนะครับรัฐบาล
ครับ
ก็จะต้องเป็นตัวนำนะครับแต่ของเราข้อเสียคือ การเบิกจ่ายของประเทศไทยอาจจะช้าไปนิดหนึ่ง นะครับแน่นอนเราประกาศหลายๆโครงการออกมาแต่ว่าถ้าไปดูเม็ดเงินเบิกจ่ายจริงๆนอกจากโครงการที่ทำได้รวดเร็วอย่างการแจกเงินอย่างการ คนละครึ่งหรือว่าเที่ยวด้วยกันโครงการอื่นเนี่ยมันจะมันจะเบิกจ่ายช้านะครับก็ถ้าเราเร่งตรงนี้ไปได้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยก็น่าที่จะดูดีกว่านี้ ส่วนของเอกชนเองก็คงจะตามอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยอย่างเอกชนที่จำเป็นจะต้องขยายกิจการขยายกำลังการผลิต เพื่อรอไว้อนาคต ถ้านำเข้าวันนี้เนี่ยนะครับซื้อของต่างประเทศถูกมากนะฮะเพราะเงินบาทแข็งมากๆเลย ก็ก็ควรจะใช้โอกาสนี้นะครับ ส่วนเอกชนผมคิดว่าอย่างที่บอกคือการบริโภคในประเทศ ก็ยังมีแนวโน้มที่ดีขึ้นได้กว่านี้อีกนะครับเพราะคนยังมีเงินเก็บอยู่แล้วก็ไม่ได้ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ไปใช้ที่อื่นนะครับถ้าอยู่ดูดูตัวอย่างก็ดูของจีน จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ฟื้นเร็วที่สุดนะครับจากจากโควิดเนี่ย เขาติดลบไปในไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสสองแล้วฟื้นเลย แล้วก็มาจากกำลังซื้อในประเทศเพราะว่าคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนของจีน ที่เคยออกไปช่วยเศรษฐกิจทั่วโลกไปซื้อของต่างประเทศตอนนี้ไม่ซื้อละไม่มีที่ไปก็ต้องซื้อกันในประเทศนั่นแหละก็เลยทำให้จีนเนี่ยฟื้นเร็วมากเลย
ครับผมนี่พี่ทอมที่พี่ทอมเคยคลุกคลีกับผู้ลงทุนต่างชาตินะฮะเขามองเขามองตลาดหุ้นไทยบ้านเราเนี่ยเสน่ห์ของบ้านเราเนี่ยคืออะไรครับพี่ทอม
ก็คือต่างชาติเนี่ย
เรายังขาดอะไรอืม ครับ
คือจริงๆถามว่าเสน่ห์เราอยู่ตรงไหนคือหุ้นที่อยู่ในในตลาดหุ้นบ้านเราส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่ล้อไปกับเศรษฐกิจ เป็นหุ้นพลังงานหุ้น ธนาคารหุ้นเหล่านี้นะครับที่ที่เราเห็นกันนะหุ้นค้าปลีกเหล่านี้เนี่ย แน่นอนปีนี้เนี่ยความเชื่อมั่นมันกลับมานะครับว่าเศรษฐกิจเราจะฟื้นได้ เศรษฐกิจโลกจะฟื้นได้ ฉะนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นตลาดหุ้นเราซึ่งมีหุ้นที่ที่ภาษาหุ้นเขาเรียกว่า cyclical เนี่ยหุ้นประเภทวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มีมากพอสมควร
อ่า
เงินก็เลยเริ่มไหลเข้าหุ้นประเภทนี้ค่อนข้างเยอะเพื่อมารอให้เศรษฐกิจฟื้นมันจะมันจะมันจะ
อ๋อ ครับครับ
สลับกับช่วงช่วงล็อกดาวน์ปีที่แล้ว
เออที่หุ้นเทค <chuckles> ครับ
เดี๋ยวช่วงล็อกดาวน์ช่วงนั้น ช่วงเดือนสามเดือนสี่ที่ล็อกดาวน์ทั่วโลกเลยทุกคนไม่รู้เลยว่าจะล็อกกันนานแค่ไหนจะมีอะไรดีขึ้นไหม
ครับ เออ ครับ ครับ
หุ้น work work from home นะหุ้น work ที่เป็นทีม
ใช่
work from home โอ้โหกระฉูดเลยนะ
เออๆ เออ
ที่เราใช้กันหุ้นซูม
ครับ
หุ้นเทคโนโลยี Amazon อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ขายของออนไลน์เนี่ยโอ้โหบูมมากๆตอนนี้เริ่มเริ่มเปลี่ยนแล้วนักลงทุนเริ่มจะ shift ออกจากหุ้นเหล่านี้มาสู่หุ้นเศรษฐกิจแล้วหุ้นปีที่แล้วเราก็เลย
อืม เออครับๆอ๋อ ครับ
underperform ไปถ้าดูตลาดหุ้นไทยเนี่ยเราสู้คนอื่นไม่ได้ในปีที่แล้วเราอยู่ในอันดับเทียบประมาณสักเจ็ดสิบตลาดเนี่ยเราอยู่ประมาณสักสี่สิบกับห้าสิบนะ
อืม ครับๆ ครับ
ในแง่แง่ของเรานะครับที่หนึ่งคือไนจีเรียแล้วก็เกาหลีใต้แล้วเราก็ลงมาที่ประมาณห้าสิบเนี่ยเพราะเรามีแต่หุ้นเศรษฐกิจแต่ปีแล้วเศรษฐกิจยังไม่
ไม่ฟื้น
คนยังไม่มั่นใจ
อา ครับ
เป็นพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้นอะไรหุ้นนิวโตทั้งหลายปีนี้ก็กลับกันนะคนเริ่มจะชิฟมาสู่หุ้นเศรษฐกิจเราก็เลยได้รับผลพวง
ครับ อืม ครับผม งี้พี่ทอมมองว่าขา ตอนนี้ตลาดหุ้นน่าจะเป็นขาขึ้นครั้งใหม่แล้วใช่ไหมพี่
คือมันเป็นขาขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะถ้าถ้าถ้าจะเรียกขาขึ้นว่าปกติขาขึ้นก็จะมองกันว่าขึ้นเกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นขาขึ้นจากจุดต่ำสุดนะฮะเราไปต่ำสุดตอน
อา
เก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะฉะนั้นพอแตะไอ้พันหนึ่งอะไรเนี่ยมันก็เป็นขาขึ้นละนั่นเป็นเรียกว่า
อาๆใช่
กระทิงละ
กระทิงแล้ว อา
ฉะนั้นเนี่ยแต่ช่วงนี้มันขึ้นมาแรงก็เพราะว่าเรายังเป็นตลาดที่ทุกคนมองว่ามี upside นะเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งก็คือว่าเรายังเป็นตลาดหุ้นที่ระดับยังไปไม่ถึงปี สองพันสิบเก้า อย่างเกาหลีที่ผมบอกขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิน สองพันสิบเก้า นะ สองพันสิบเก้า เนี่ยเราอยู่ประมาณเราปิดสิ้นปีที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ วันนี้เนี่ยเราขึ้นมาเยอะแยะเลยก็ยังต่ำกว่านะเราประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก็เป็นตลาดที่ยังไม่ได้ไปสู่ระดับเดิมก่อนวิกฤตโควิดทั้งที่
ครับครับ
อเมริกา record high ไปแล้วนะครับทำสถิติสูงสุดใหม่เกือบจะทุกวันเลยจีนนะครับทะลุไปแล้วไต้หวันเกาหลีประเทศเหล่านี้ทะลุหมดแล้วก็เหลือไม่กี่ประเทศนะที่อาจจะยังไม่ได้ทะลุเนี่ยงั้นเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่วันนี้ปีนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติน่าจะสนใจมากหรือนักลงทุนไทยด้วยนะครับทุกคนมองว่าถ้าวิกฤตมันดีขึ้นก็มีโอกาสที่เราจะกลับไปที่เดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ดูดีแล้วก็อันที่สองคือหุ้นหลายๆตัวของเราเนี่ยก็ก็ถูกเทขายมาเยอะนะครับในปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ยังมีอัพไซด์อยู่
โอเค พี่ทอมผมขอชวนคุยเรื่องกระแสหน่อยพี่ ช่วงนี้เห็นว่าหุ้น free float ต่ำๆ มีการแบบมีอิทธิพลค่อนข้างมีอิทธิพลต่อต่อดัชนีค่อนข้างพอสมควรเนี่ยพี่ทอมมองว่าในเชิงของ valuation บ้านเราเนี่ย ถ้าถ้าพี่ทอมตัดในส่วนของหุ้น free float ต่ำออกไปเนี่ย valuation บ้านเรานี่ยังยังคิดว่าน่าจะเป็นขาขึ้นได้อีกมากน้อยขนาดไหน upside จะเป็นยังไงพี่
ก็ดูเป็นตัวตัวคือคือ valuation เนี่ยหลายคนพอเห็น valuation ระดับปัจจุบันก็โอ้ค่อนข้างตกใจนะว่ามันสูงกว่าในอดีตมาก
P ไปดู พี อี เนาะ
ยิ่งถ้าเป็น นักวิเคราะห์เก่าๆนะครับมือเก่าๆอย่างพวกผมเนี่ยอายุเยอะๆเนี่ยนะครับหรือพวกหรือพวกคนที่อยู่ในตลาดมานานๆเห็นก็ค่อนข้างจะกังวลกลัวกันเพราะว่า
อืม <chuckles> ครับ อืม
เพราะเราเราอยู่ในยุคที่ตลาดมันเทรดกัน พี อี เอ่อ single digit ก็มีนะฮะเจ็ดแปดเท่าก็ก็เคย
อา ครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยในยุคพวกผมก็สักสิบสอง สิบสามเท่าของตลาดแต่วันนี้ไปยี่สิบเท่าเนี่ยเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับมันเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าถามพวกนักวิเคราะห์รุ่นใหม่ๆเขาอาจจะ
ครับ
ไม่สะทกสะท้านเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ในยุคเขามันเป็นแบบนี้นะครับเพราะนี่คือยุคดอกเบี้ยต่ำยุคเราเป็นยุคดอกเบี้ยสูงและยุคดอกเบี้ยสูงเนี่ย
อา
คือค่า พี อี กับดอกเบี้ยมันจะสวนทางกันนะนั่นคือถ้า พี อี ถ้าดอกเบี้ยยิ่งสูง พี อี ต้องยิ่งต่ำเพราะว่า opportunity cost หรือว่าการเสียโอกาสนะครับมันมันเยอะมาลงทุนในหุ้นแต่ถ้าฝากแบงก์ ยุคสมัยหลังต้มยำกุ้งใหม่ๆฝากได้ทั้งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แค่ฝากแบงก์นะครับอะไรเลย
<chuckles> ครับ อา
อย่างนั้น พี อี จะต่ำเลยนะเพราะว่าผมผมจะต้อง
ครับ
มั่นใจมากๆนะครับฉะนั้นตลาดหุ้นต้องถูกมากๆผมจะยอม sacrifice จากตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่ผมจะได้มาซื้อหุ้น แต่วันนี้มันไม่ใช่แล้ววันนี้ฝากแบงก์นี่แทบจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับหักเงินเฟ้ออะไรออกนี่ก็สูงพอดี มันครึ่งเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นช่วงที่ พี อี มันจะต้องสูง นะครับแล้วคนจะต้องสูงไปอีกสักพักหนึ่งเพราะดอกเบี้ยยังยากที่จะกลับไปที่เดิม นะครับที่จะกลับไปสู่ขาขึ้นอีกทีผมยากยากนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
พี อี ก็ต้องก็จะต้อง ก็จะต้องยอมรับระดับ พี อี ใหม่กันนะซึ่งวันนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดว่า พี อี ก็ต้องดูควบคู่กับดอกเบี้ยซึ่งถ้าดูอย่างนั้นเนี่ยก็ยังไม่แพง นะเพราะว่าดอกเบี้ยไม่ว่าจะดู bond yield ของเรา สิบปีก็ได้เปอร์เซ็นต์นิดๆเองนะครับ
ครับ
bond yield รัฐบาลสิบปีก็เปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มั้ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าต่ำมากๆเราต้องถือตั้งสิบปีนะครับ ขณะที่ดอกเบี้ยนโยบายก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเงินฝาก ก็แทบจะไม่ได้อะไรแล้วเนี่ยครับฉะนั้น พี อี ผมคิดว่ามันก็มีมันก็ต้องสูงนะครับถามว่าระดับ ระดับนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าดูของกำไรปีนี้ ก็ดูที่เขาทำกันสักสิบห้า สิบหกเท่ามั้ง
อืมอืม
ก็ยังไม่แพงนะในในแง่ของผมเพราะถ้าเราไปดูต่างประเทศเนี่ย
ครับ
พี อี ก็ขึ้นกันหมดนะครับอันนี้ก็เป็นยุคของ High พี อี
High พี อี อืม
และอีกอันนึงก็คือว่าปีนี้เนี่ยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนก็จะเติบโต สูงเพราะมาจากฐานที่ต่ำมากปีที่แล้วเนี่ย ทุกคนไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็อาจจะตั้งสำรองหนี้สูงเนี่ยไม่เยอะนะครับหรือตัดคอสกันไปให้หมดไปเลยแล้วกันในปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็จะเป็นปีที่ มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปสูงอย่างวันนี้ถ้าดูนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองกันอาจจะโตได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โฮครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเห็นเลยบางเจ้าที่เขาทำก็
อืม ครับครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นปีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะครับมันก็น่าจะเป็นปีที่ ข่าวสารหรือ news flow ต่างๆน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะมันจะได้ได้รับแรง support จากทั้งตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ไตรมาสที่หนึ่งอาจจะยัง ติดลบอยู่นะครับเพราะไตรมาสที่หนึ่งปีที่แล้วเรายังบวกอยู่ยังไม่มีโควิดที่กระทบ
ครับ
เริ่มกระทบจริงไตรมาสสองงั้นไตรมาสสองยังเป็นไตรมาสที่ จี ดี พี จะเริ่มเป็นบวกสูงพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของผลประกอบการที่น่าจะดีขึ้น และข่าวเรื่องวัคซีนข่าวอะไรที่มันค่อยๆมาเรื่อยๆ ก็น่าจะมีข่าวดีมากกว่าข่าวลบ
ครับ นี่พี่ทอมพอให้เป้าดัชนีได้ไหมฮะว่าจะไปได้ถึงขนาดไหนและจะ ไปได้ยาวนานแค่ไหนครับพี่ทอม
คือดัชนีช่วงนี้มันมันวิ่งมาเร็วเหลือเกินนะคือผมพูด
<laughs> ใช่ใช่
ไปปีที่แล้วก่อนก่อนที่มันจะ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ซะด้วยซ้ำว่า
ครับ
ปีนี้เนี่ยน่าจะปีที่เราอย่างน้อยๆเนี่ยไปไปเป้าปีสองพันสิบเก้ามันน่าจะถึงอยู่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งวันนั้นผู้คนก็ยังเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับเพราะว่า เราอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่า
ครับ
ผมว่ามันยังไงเพราะหลายๆประเทศเขาทะลุไปแล้ว
อืม
วันนี้ไอ้เป้าตรงนั้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะไปถึงเนี่ย ก็มันก็ดูแล้วมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมคิด หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าจุดเนี่ยก็น่าจะเป็นเป้าที่ ที่เป็นไปได้ในปีนี้นะครับ
ปีนี้อ่า
จะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับตัววัคซีน นะครับว่า ประสิทธิภาพมันจะขนาดไหนวันนี้ที่ทุกคนยังไม่ทราบก็คือว่า พอฉีดจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะ
อ่า ครับ
ทุกคนบอกสองโดสเนี่ยสองโดสเสร็จแล้วมันอยู่ได้แค่ไหนอยู่ได้ปีหนึ่งไหมหรือว่าสองโดสเสร็จหกเดือนไปตรวจภูมิเอาหายไปแล้วนะครับ
<laughs>
ไอ้ที่คาดกันว่า
เออ
กี่พันล้านโดสจะมีพอใช้กันเนี่ยก็จะต้องจะเพิ่มเข้าไปอีกเท่าหนึ่ง
ครับ
อันนั้นก็ต้องมาประเมินกันใหม่นะครับเพราะว่าอันนั้นเพราะของเราเนี่ยมันจะยากอยู่ในแง่ของ
อืมอืม ครับ
อุตสาหกรรมท่องเที่ยว มันก็จะฟื้นช้าไปอีกถ้าเผื่อถ้าเผื่อวัคซีนมัน มันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันมีภูมิได้ไม่นาน
อืม ครับ ครับ พี่ทอมผมขอชวนคุยเรื่องของ หุ้น free float ต่ำหน่อย เห็นวันนี้แบบช่วงนี้กำลังฮอตเลยพี่ทอม อย่างมีตัวหนึ่งอย่างเดลต้าอย่างเงี้ยพี่ทอม แชร์มุมมองหน่อยพี่ทอมว่าอย่างนักลงทุนที่จะกระโดดเข้าไปลงทุนหรือว่าเอ่อเก็งกำไรกับเอ่อหุ้น แบบนี้เนี่ยพี่ทอมมีมุมมองจะให้กับนักลงทุนในแง่มุมไหนบ้างไหมครับ
คือหุ้นทุกอย่างหรือสินทรัพย์ทุกประเภทแหละครับ
อืม
มันก็จำเป็นที่จะต้องดู มูลค่าของมันควบคู่กันไปครับแน่นอนถึงถึงแม้เรารู้ว่าเรากำลัง speculate กันอยู่แหละเรารู้แหละ
ครับ
ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นการซื้อลงทุนระยะยาวเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไร
ครับ
แต่ถึงแม้จะเป็นการเก็งกำไรเราก็ควรจะมีมูลค่าพื้นฐาน ของหุ้นตัวนั้น เทียบด้วยนะครับ แล้วถ้ามันเลยจุดนั้นไปมาก มันก็จะมีความเสี่ยงยิ่งสูงละคือเราต้องรู้ตัวละว่าโอกาสที่เราจะ ขาดทุนเนี่ยมีสูงมาก นะครับสมมติหุ้นบางตัว ถ้าเราไปดู มูลค่าพื้นฐานที่นักวิเคราะห์ประเมินกันสมมติบอกประเมินไว้สองร้อยบาทนะครับไม่เห็นมีเกินเลยนะครับโอ้ถ้ามันหกร้อย เจ็ดแปดร้อยแล้วเนี่ย
อา
คิดกันเองต่อนะครับว่าโอเคเราก็รู้
อา
ว่าเป็นการเก็งกำไร
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะว่ามันอาจจะเสียไปนะฮะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมันจะมีมูลค่าของมัน นะครับหรือถ้าเป็นหุ้นที่ ข้อมูลไม่พอประเมินมูลค่าไม่ได้ อันนั้นยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่เราก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราอยากจะเข้าไปไหมถ้าเข้าไปคือเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แต่ถ้าเรารู้ตัวกำลังทำอะไรอยู่ ก็ก็อันนั้นก็อยู่ในวิจารณญาณของ แต่ละคนนะครับแต่ถ้าเราแต่ทุกทุกอย่างเนี่ยหนึ่งต้องประเมินให้ได้ก่อนนะครับว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาพื้นฐานนะครับ แล้วก็ เอาจากตรงนั้นเริ่มจากตรงนั้น
อืมครับผมงี้หุ้น พันห้าร้อย กว่าๆนี่พี่ทอมคิดว่าเป็นจังหวะเข้าซื้อหุ้นได้ไหมฮะพี่ทอม segment ไหน sector ไหนที่ยังแบบพอสะสมได้ไหมครับ
เป็นเป็นผมผมไม่สามารถมองได้ว่าระยะสั้นเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับอย่างปีที่แล้วที่ผมบอกผมเชื่อว่าปีนี้หุ้นจะดี ผมก็ไม่ทราบหรอกว่ามันจะดี ภายในไม่กี่วันเนี่ยมันก็โอ้โหมันขึ้นเอาวันละยี่สิบสามสิบจุดผมไม่ทราบไม่มีใครดูรู้ขนาดนั้นนะ
ครับ
เราก็จะพอจะบอกได้ว่าการที่อยู่ในตลาดมานานว่า ถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะน่าจะเป็นแบบไหน เอ่อ อย่างที่ผมพูดเรื่องมูลค่าก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูดัชนีประเมินกันถ้าพูดปีที่แล้วตอน หนึ่งพันสามร้อย กว่า หนึ่งพันหกร้อย ทุกคน happy แล้วแต่วันนี้ หนึ่งพันหกร้อย มันก็เหลือไม่กี่จุดมันจะถึงแล้ว
จริงจริงครับ
นะครับ แล้วก็เป็น upside ฉะนั้น ถ้าถามว่าจะมาเก็งกำไรอะไรกันระยะสั้นเนี่ย ไอ้ช่องว่างที่จะเก็งกำไรอาจจะ
น้อยลง
เหลือไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเป็นการ
อืม
ถือ แล้วก็ระยะยาวไปนะครับผมคิดว่ายังดีนะครับคือ
ครับ
index เราก็ดูไว้เป็นตัวประกอบแต่ของจริงก็คือหุ้นที่เราเข้าไปซื้อ
อืม
นะครับหรือกองทุนที่เราเข้าไปลงทุน ครับว่ามันอยู่ในจุดไหนเพราะหุ้น
อ่า
หุ้นบางตัวเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ index เลยนะฮะมันก็ยังเทรดที่ราคาที่ต่ำมากๆอยู่ อันนั้นก็มีความน่าสนใจฉะนั้นเนี่ย พอมาถึงจุดที่ดัชนีอาจจะมาถึงแต่ ระดับที่ เรียกว่า เหมาะสมกับพื้นฐาน ที่ควรจะเป็นแล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูเป็นรายหุ้นละวันนี้เนี่ยซื้อแบบ
อืม
ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยอาจจะผ่านจุดนั้นไปแล้วนะครับไอ้จุดนั้นคือจุดที่
อ่า
ถ้าสมมตินักวิเคราะห์ส่วนใหญ่อย่างวันนี้ ล่าสุดตัวสมาคมนักวิเคราะห์ก็เพิ่งที่จะ survey นะครับคือทำสำรวจความคิดเห็นของนักวิเคราะห์ในประเทศของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มองว่าปีนี้เนี่ย ดัชนีเท่าที่ผมจำได้คือมีโอกาสไปแตะที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะลงมา ปิดท้ายปีที่ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆเกือบ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยนะครับ เอ่อพอมันใกล้ๆเคียงแถวระดับนั้นแล้วเนี่ย การที่จะซื้ออะไรก็ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่กลยุทธ์ที่ถูกต้องละต้องเป็นต้องเป็นเลือกรายตัวละ stock picking จะสำคัญ
ครับ
มันจะต่างกับถ้าตอนที่หุ้นสมมติอยู่พันสองนะครับแล้ว แล้วนักวิเคราะห์หรือเราเองคิดว่ามันน่าจะไปได้ถึงพันห้าพันหกไอเนี่ย แทบจะซื้ออะไรก็ได้มันน่าจะขึ้นขึ้นน้อยขึ้นมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็คงจะต้อง เลือกเลือกหุ้นนะครับนี่หุ้นอะไร
อืม
หุ้นอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
หุ้นนี้ที่ผมดูเนี่ยหุ้นที่ยัง underperform อยู่ แล้วถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นจริงนะครับวัคซีนมาจริงทุกอย่างดีขึ้นจริงซึ่งน่าจะเป็นธีมปีนี้เนี่ย หุ้นอย่างธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมคิดว่ามีความน่าสนใจ
ครับ
เพราะว่ายังเป็นหุ้นที่ underperform แล้วถ้าเทียบกับระดับสองปีที่แล้วเนี่ยมันถือว่าต่ำมากๆเลย นะครับมูลค่า ทางบัญชี ต่อราคานี่ก็ยังถือว่าน้อยมากๆนะครับบางที่ยังเทรดกันครึ่งเดียวนะครับ ก็ยังมีความน่าสนใจอยู่ในในแง่การลงทุนระยะยาวของปีนี้นะครับ หรือหรือหุ้น หุ้น สื่อสารหุ้นอะไรเหล่านี้ที่ที่อาจจะยังไม่ได้ perform มากมายนะครับก็มีความน่าสนใจในการที่จะเข้ามาลงทุน หุ้นค้าปลีกผมคิดว่าก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะเพราะทุกคนเริ่มมั่นใจเรื่องวัคซีนถ้าวัคซีนมาเดือนหน้าจะเริ่มมาล็อตแรกเดือนห้านะครับมันก็จะเป็นธีมแต่ต้องซื้อหุ้นพวกนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับคือมันคงไม่ได้หวือหวานะครับ เพราะว่าดัชนีมันมาถึงจุดที่ ใกล้จุดเหมาะสมแล้วฉะนั้นนักลงทุนทุกคนก็จะกลัวพอนักลงทุนทุกคนกลัวเนี่ยโอกาสที่มันขึ้นปุ๊บปั๊บเลยมันก็คงจะ
อืม
มีน้อยลง
ครับ ก็ใจเย็นๆเลือกหุ้นเป็นรายตัวเหมือนที่พี่ทอมบอก
ครับ
ครับผม ครับผม นี่สุดท้ายพี่ทอมช่วยอวยพรปีใหม่ให้หน่อย <laughs> ให้กับผมแล้วก็คุณผู้ชมหน่อยครับพี่ทอม ในปีนี้
เข้าปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ขออวยพรนะครับให้รายการคุณโซ่นะฮะเป็นรายการที่ผู้ชม
ครับ ครับ
นิยม
ครับ
ชมกันตลอดมียอดวิวกันมากนะครับ ก็ขออวยพรให้ให้ผู้ชมนะครับ
<laughs> ครับ
รายการนี้ มี ความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับแล้วก็ขอให้ ลงทุนอย่างชาญฉลาดแล้วก็ได้ผลตอบแทนในการลงทุนที่ที่ดีนะครับ
ได้ครับพี่ทอมโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยพี่ข้อมูลครบถ้วน ได้ครับเดี๋ยวพันหกมาคุยกันอีกรอบนะพี่
ครับผม ได้ครับผมครับ
<laughs> ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ทอมครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ